สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยแล้วผมในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำรถขนาดเล็กนะฮะเป็นแนว city car นะฮะขับคล่องตัวนะฮะปราดเปรียวผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะฮะแล้วก็เป็นรถที่มีความนิยมในหมู่วัยรุ่นมากๆนะฮะนั่นก็คือเจ้า HONDA JAZZ คันนี้นะเป็นโมเดล จี อี นะครับผมเดี๋ยวคันนี้มันจะสวยแค่ไหนมันจะมีสภาพแบบไหนนะติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูสภาพนะฮะเรามาฟังรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันก่อนนะคันนี้เป็น HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า S นะฮะนั่นก็คือรุ่นเริ่มต้นของ HONDA JAZZ และคันนี้เป็นรุ่น Minor Change มีการอัปเกรดในส่วนของการตกแต่งไฟนะไฟหน้าไฟท้ายนะฮะแล้วก็ภายในก็มีแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเลยนะครับคันนี้ปีโมเดล สองพันสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคันนี้นะครับผมประวัติของเขาเนี่ยก็มีกุญแจให้สองดอกนะครับมีกุญแจรีโมทหนึ่งดอกกุญแจแบบธรรมดาหนึ่งดอก Book Service นะคู่มือการใช้และคันนี้เนี่ยติดแก๊ส LPG ถังโดนัทมาเป็นระบบหัวฉีดนะฮะก็แจ้งให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับผมคันนี้ติดแก๊สลงเล่มแล้วนะนะฮะเจ้าของลำดับเดียวด้วยนะฮะเจ้าของลำดับเดียวมือเดียวนะฮะอ่ะเรามาดูสภาพกันเลยนะคันนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้ายังไม่ทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำเก็บรายละเอียดอะไรทั้งนั้นนะฮะก็จะเห็นริ้วรอยกันเลยนี่คือความโชคดีของท่านผู้ชมนะช่องอื่นเขาไม่ทำกันหรอกนะฮะช่องอื่นเขาจะเอารถสภาพสวยเก็บสีเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วมานำเสนอแต่ผมไม่เว้ยผมแม่งชอบแหวกแนวนะผมชอบเอารถสภาพแรกเข้านะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันท่านผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้ว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยสภาพแบบนี้เนี่ยคุณยังสนใจอยู่ไหมนะฮะถ้าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้คุณดูไม่ออกหรอกนะว่าสภาพแรกเข้ามันเป็นยังไงอย่างคันนี้นะฮะสภาพแรกเข้าของเขาเนี่ยริ้วรอยเนี่ยมีให้รอบคันเลยนะริ้วรอยรอบคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยเบียดรอยกิ่งไม้รอยขนแมวรอยสะเก็ดหินนะฮะหรือว่าคราบด่างคราบเหลืองจากตัวยางของต้นไม้อะไรต่างๆรอบคันเลยนะครับผมคันนี้เราต้องเก็บสีให้นะฮะเก็บสีให้แล้วก็ไฟหน้าก็จะมีคราบหม่นหมองหน่อยนะฮะจะเป็นคราบเหลืองๆนะฮะคราบขี้เกลืออะไรพวกนี้นะต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะฮะเรื่องสีเราต้องเก็บให้นะคันนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่งรอบคันเป็นชุดแต่งทรงโมดูโลแต่ไม่ใช่โมดูโลแท้นะฮะเป็นโมดูโลทรงมันเฉยๆนะแต่เป็นของเก๊นะฮะเออนะครับเป็นชุดแต่งทรงโมดูโลนะด้านล่างเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกหลอกมานะไม่ใช่ไฟตัดหมอกที่สามารถเปิดได้นะติดหลอกๆมาเฉยๆนะฮะไฟใหญ่ด้านหน้าก็จะเป็นไฟ multi-reflector พร้อมหลอดฮาโลเจนนะไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะกระจังหน้าด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผมเป็นสีดำด้านทำให้มันดูสปอร์ตเนาะกระจังหน้าทรง minor change แล้วนะฝากระโปรงอย่างที่แจ้งไปคือมีรอยสะเก็ดหินต้องเก็บสีให้นะด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะปกติในรุ่น S เนี่ยจะเป็นฝาครอบล้อแต่คันนี้ใส่ล้อแม็กมาให้นะครับผมเจ้าของเก่าใส่มาให้คุณซื้อไปคุณก็ได้ล้อแม็กไปเลยมาพร้อมยางใหม่ๆปี สองพัน พันสิบเก้า นะครับคุณยังไม่ต้องเปลี่ยนยางใช้อีก สองถึงสาม ปีค่อยเปลี่ยนนะฮะคันนี้คุ้มๆเลยได้ล้อแม็กได้ชุดแต่งด้วยนะฮะด้านข้างที่กระจกไม่มีไฟเลี้ยวในตัวเพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างตรงนี้นะครับเป็นดวงเล็กๆเป็นหลอดไส้ธรรมดามือจับประตูนะฮะเป็นสีเดียวตัวรถยังเป็นแบบยุคโบราณอยู่นะฮะก็คือมือสวมจากด้านล่างแล้วก็ดึงนะฮะซึ่งอย่าใช้แรงเยอะนะฮะถ้าใช้แรงเยอะมันหักได้นะครับผมมันค่อนข้างจะบอบบางนิดนึงนะไอ้มือจับประตูแบบนี้นะฮะเสาอากาศเป็นแบบธรรมดาเลยนะฮะเสาอากาศเป็นแบบธรรมดาส่วนด้านท้ายนะครับมี parking sensor มาให้สี่ตำแหน่งนะเป็นเซ็นเซอร์ถอยจอดพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตนะฮะเข้าชุดจากด้านหน้าและด้านข้างนะครับชุดแต่งด้านหลังก็จะเป็นทรงโมดูโลเหมือนกันมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะครับสปอยเลอร์ทรงโมดูโลนะฮะอ่าสวยงามนะครับผมติดมาให้เลยนะพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวคันนี้ต้องเก็บสีเก็บงานให้เนาะอ่าแล้วก็ด้านหลังนะฮะยังมียางอะไหล่ด้วยนะครับผมผมแยกออกมานะยางอะไหล่นะครับตรงนี้สามารถใส่ วิ่งได้นะฮะตรงนี้คือข้อดีของรถรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ๆเขาจะให้ชุดปะยางฉุกเฉินมานะสำหรับยุคยุคเก่าเนี่ยอย่างไอ้คันนี้ได้ยางอะไหล่เนี่ยคือมันดีตรงที่ว่าเวลายางเกิดระเบิดเกิดอุบัติเหตุที่ไม่สามารถปะยะปะยางได้เนี่ยคุณยังมียางอะไหล่ทดแทนในการสวมใส่แล้วก็วิ่งไปที่ร้านได้นะฮะคุณไม่ต้องมานั่งรอรถกู้ภัยอะไรต่างๆเนาะเสียเวลานะฮะอ่ะด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะฮะริ้วรอยมีให้รอบคันอย่างที่แจ้งไปมีรอยเบียดมานะครับเนี่ยด้านนี้จะเห็นได้ชัดมากนะครับมีรอยเบียดนะฮะเบียดเสาเบียดอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่รู้เหมือนกันประวัติการใช้งานนะครับแต่มีรอยเบียดแน่นอนนะฮะรอบคันห้าสิบสี่นิวัฒน์เราเก็บสีให้เก็บรายละเอียดให้นะครับผมนี่คือส่วนของภายนอกนะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อนะครับว่าสวยจริงหรือเปล่าตามเลยครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมอ่าเครื่องยนต์เจ้ารุ่นนี้เนี่ยใช้รหัสเครื่องยนต์ แอล สิบ ห้า เอ นะฮะก็เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สหกรณ์ใช้กันหลายรุ่นมากนะไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda Freed Honda Jazz นะฮะคือใช้รุ่นนี้แหละนะ แอล สิบ ห้า เอ นี่แหละครับแรงม้าเนี่ยมีการปรับจูนปรับแต่งให้มันแรงขึ้นนะจากเดิมเนี่ยที่เป็นหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะในรุ่นแจ๊สรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะฮะไม่ใช่ ซี วี ที นะมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติการดูแลรักษาก็จะราคาถูกนิดนึงนะฮะแต่ในส่วนของเรื่องการประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับเกียร์อัตโนมัติ เอ ที เอฟ เนี่ยก็จะสู้พวก ซี วี ที ไม่ได้นะแต่ค่าบำรุงรักษามันถูกกว่านี่คือข้อดีของเขาเนาะสำหรับโครงสร้างเจ้าคันนี้โครงสร้างเดิมสวยไม่เคยมีการถอดแกะชิ้นส่วนใดเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์อยู่ที่เดิมเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมนะฮะแก้มด้านข้างคานหน้าเดิมๆไม่มีการถอดทำสีไม่มีการซ่อมแซมตัวถังนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมติดแก๊ส LPG นะฮะเป็นถังโดนัทระบบหัวฉีดมานะครับผมเนี่ยก็จะมีตัวหัวฉีดของแก๊สนะฮะอยู่ที่หน้าเครื่องตรงท่อ ไอ ดี นะฮะติดมานะครับผมถ้าซีเรียสนะฮะถ้าซีเรียสก็สามารถถอดออกได้นะครับผมหรือว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้เป็นสองระบบเลยก็ได้นะมันก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ การขับขี่ไม่มีปัญหานะฮะการขับขี่ไม่มีปัญหาเพียงแค่คุณต้องดูแลเพิ่มเติมในส่วนของระบบแก๊สเท่านั้นเองเอาไปตรวจสภาพหัวฉีดตรวจสภาพถังนะฮะก็หาร้านแก๊สที่ได้มาตรฐานในการตรวจสอบสภาพแล้วก็ซ่อมแซมซ่อมบำรุงกันไปเนาะนอกเหนือจากเครื่องยนต์นะฮะของเหลวอะไรต่างๆที่ต้องดูแลกันปกติอยู่แล้วนะอันนี้แจ้งเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะฮะในส่วนของด้านข้างด้านข้างซอกประตูนะฮะไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงเดิมแล้วนะด้านหน้านะด้านข้างก็เช่นกันประตูไม่เคยมีการแกะถอดนะฮะหัวน็อตเดิมๆใสๆนะครับผมโครงสร้างด้านในเดิมๆนะฮะไม่มีการพ่นสีทับไม่มีการซ่อมแซมตัวถังด้านในเด็ดขาดนะเพราะว่าถ้ารถสวยไม่จริงเนี่ยมันจะมีการซ่อมแซมเว้ยแต่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยสวยจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูหัวน็อตนะครับเดิมโครงสร้างด้านในเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คเห็นได้ชัดๆนะครับผมคันนี้สวยจริงนะโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่นะนี่สำหรับด้านข้างนะประตูด้านหน้านะด้านประตูด้านหลังก็เหมือนกันก็ดูเช่นดูแบบเดียวกันเลยนะฮะในส่วนของประตูด้านหลังก็ดูแบบเดียวกันก็ดึงยางเนี่ยไอ้ยางกันเสียงเนี่ยดึงมันออกมานะก็จะเห็นตัวถังด้านในนะครับผมโครงสร้างต้องเดิมๆเม็ดอาร์คต้องอยู่เรียงสวยๆอย่างนี้แผ่นเหล็กต้องเห็นได้ชัดๆนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆสภาพแรกเข้าเลยนะฮะเราต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เบื้องต้นก่อนนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำหายเลยนะยังไม่ได้ล้างเลยนะนะด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายฝากระโปรงท้ายก่อนนะเพราะเราเห็นชัดสุดนะหัวน็อตใสๆนะครับหัวน็อตใสๆไม่มีการถอดฝากระโปรงท้ายซีลขอบฝากระโปรงเดิมๆนะครับซีลขอบฝาเดิมๆไม่มีการซ่อมแซมแต่อย่างใดนะฮะไม่มีการชนหนักจนถึงโครงสร้างนะครับโครงสร้างไม่เสียนะฮะซีลฝากระโปรงเป็นเส้นเท่ากันทั้งแถวนะฮะอ่าเป็นเส้นทั้งเท่ากันทั้งแถวเลยแล้วก็หลุมอะไหล่อ่าหลุมอะไหล่นี่นะเดี๋ยวขอแกะก่อน ในส่วนของหลุมอะไหล่เนี่ย ปกติมันจะเป็นที่วางยางอะไหล่นะฮะแต่คันนี้ติดแก๊ส LPG มานะครับผมอ่าก็จะมีถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวถังด้านในเนี่ยก็จะเป็นสภาพเดิมๆไม่มีการชนหนักหรือว่าซ่อมแซมนะตัวซีลปิดรอยต่อของตัวถังเนี่ยจะเป็นซีลสีไข่ไก่ก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีการพ่นสีทับแต่อย่างใดนะฮะเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะครับผมอ่าสภาพสวยๆเลยคันนี้นะฮะถ้าไม่ต้องการแก๊สก็ถอดออกแล้วก็เป็นที่วางยางอะไหล่ก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ถอดออกพื้นที่การวางสัมภาระคุณก็จะลดน้อยถอยไปนะฮะอ่ะคุณเอายางอะไหล่วางเนี่ยพื้นที่การวางของคุณก็จะหายไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าต้องการวางของที่มันมีขนาดใหญ่จริงๆคุณสามารถที่จะพับเบาะนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้นะ นี่นะ คือ HONDA Jazz เป็นรถที่อเนกประสงค์ในหลายๆด้านนะเนี่ยถ้าคุณพับเบาะไปเนี่ยมันจะเป็นแนวเรียบไปเลยนะมันจะเรียบไปเลยคุณสามารถที่จะไปวางของหรือว่านอนลงไปเลยก็ได้หาที่ที่นอนอ่ะมาปูแล้วก็นอนได้เลยนะฮะมันกว้างมากจริงๆนะสำหรับ HONDA Jazz ถึงจะเป็นรถเล็กๆนะแต่มันอเนกประสงค์มากๆนะในการพับเบาะอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีนะครับถึงเป็นรถที่นิยมของหมู่วัยรุ่นไงเออนะครับผมสำหรับโครงสร้างคันนี้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะฮะโครงสร้างสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโครงสร้างเดิมนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรติดแก๊สมาแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของภายในนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างตามเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในเบาะหลังกันก่อนนะครับผมสำหรับเจ้า HONDA JAZZ คันนี้นะฮะหนึ่งอ่าเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า S นะฮะ Minor Change ปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบสอง นะคันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยถ้านั่งโดยสารไกลๆนะฮะมันจะมีอารมณ์เมื่อยๆหน่อยเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยทำออกมาไม่ได้รองรับสรีระเราเท่าที่ควรนะเพราะว่าเขาต้องทำเบาะให้มันพับเรียบไปไงนะฮะการดีไซน์ของเบาะเนี่ยมันจะทำให้แบบนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะหัวหมอนสามารถปรับขึ้นได้นะแต่ถ้าคุณไม่ปรับขึ้นมันก็จะดันหลังเราแบบนี้นะตัวคุณก็จะโน้มไปข้างหน้านะตัวคุณก็จะโน้มไปข้างหน้านะครับเพราะว่ามันดันหลังอยู่แต่ถ้าจะให้นั่งสบายขึ้นคุณต้องเอาหัวหมอนขึ้นอ่ะเอาหัวหมอนขึ้นมานะฮะในระดับนี้เนี่ยคุณก็จะนั่งสบายขึ้นนะครับมันจะไม่มีอะไรดันหลังเราแล้วก็ตัวแผ่นด้านหลังเนี่ยที่รองรับแผ่นหลังเราเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กนิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวเบาะอย่างที่แจ้งไปคือเขาต้องออกแบบให้มันพับเก็บเรียบไปกับตัว พื้นของด้านหลังเนาะเออก็ทำให้แบบนั่งไม่ค่อยสบายเท่าที่ควรอะนะแต่ว่าถ้ามองในมุมความอเนกประสงค์นะฮะมันอเนกประสงค์จริงคุณสามารถนั่งโดยสารได้เดินทางไกลๆได้แต่ว่าอาจจะต้องแวะพักบ่อยนิดนึงนะฮะมันอาจจะเมื่อยนะครับผมแต่ความอเนกประสงค์ของมันยังไม่หมดเมื่อกี้เราพับเบาะพนักพิงลงมาใช่ป่ะมันจะเพิ่มพื้นที่ด้านหลังทำให้มันเรียบไปเลยแต่ถ้าคุณมีของที่มีขนาดสูงนะฮะมีขนาดสูงคุณสามารถเอามาวางในห้องโดยสารได้โดยการยกตัวรองนั่งขึ้นนะครับอ่ะคุณก็จะมีพื้นที่ในการวางของที่มีสูงสูงอ่ะมีความสูงนะไม่ได้ความยาวนะครับอย่างเช่นอะไรพัดลมไอน้ำนะฮะแอร์เคลื่อนที่นะครับคุณสามารถที่จะพับเบาะขึ้นไปแล้วก็วางนะฮะเพื่อจะขนของอะไรพวกนั้นได้นะฮะที่มีขนาดสูงๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยของพวกนั้นมันไม่สามารถที่จะวางนอนได้ถ้าวางนอนพวกน้ำยาแอร์อะไรต่างๆมันจะเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนนะครับหรือว่าอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้นะก็คือว่าต้องวางแนวตั้งนะครับเรามีพื้นที่วางแนวตั้งให้สำหรับ HONDA JAZZ นะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆนะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆแล้วก็เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วยมันแยกกัน หกสิบ สี่สิบ นะครับผมด้านหลังเนี่ยความอเนกประสงค์เหลือๆนะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันต่อนะ ในส่วนของเบาะนั่งด้านหน้านะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยสภาพเบาะนะผมแจ้งเป็นข้อมูลนะเดี๋ยวต้องมีการซ่อมแซมให้นะเป็นเบาะหนังที่เจ้าของเก่าหุ้มมาคือโดยปกติแล้วในรุ่น S เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะปกติในรุ่น S มันจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาไปหุ้มหนังมาเนาะเบาะหนังก็มีร่องรอยการใช้งานมามันก็มีรอยขาดมีรอยยับนะครับทั้งเบาะคนขับแล้วก็เบาะคนนั่งข้างนะฮะเดี๋ยวต้องมีการซ่อมแซมซ่อมบำรุงให้ไม่ต้องห่วงนะนะครับเบาะสามารถปรับได้เดินหน้าถอยหลังพนักพิงปรับสูงต่ำไม่ได้อันนี้คือข้อด้อยของ HONDA JAZZ โมเดลนี้เบาะคนขับไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะฮะทีนี้เมื่อคุณมีสรีระไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะมันก็ทำให้การนั่งโดยสารเนี่ยหรือว่านั่งขับขี่เนี่ยมันทำได้ดีไม่เท่าที่ควรนะเพราะว่ามันปรับสูงต่ำไม่ได้ทีนี้เนี่ยถ้าหัวเข่าคุณติดคุณจะปรับสูงต่ำยังไงคุณก็ต้องมาปรับที่พวงมาลัยนะฮะพอมาปรับที่พวงมาลัยเนี่ยปรับที่พวงมาลัยนะอ่ะสมมุตินะนี่นะผมสูงขนาดนี้อ่ะ เวลานั่งขับขี่นะ คือมันก็ยังไม่ถนัดอยู่ดีอะนึกภาพออกปะคือถ้ามันแบบปรับเบาะได้อะแบบสูงต่ำอะมันจะได้ดีกว่านี้เยอะเลยนะ แบบเยอะมากๆนะฮะ อันนี้ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลนะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะฮะ ก็จะมี multifunction ไม่มีนะฮะสำหรับรุ่น S ก็จะมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะครับผม เครื่องเล่น ซี ดี นะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะฮะ สามารถเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบฟังเพลงได้นะครับ ไม่มีบลูทูธ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะฮะ ระบบปรับอากาศเป็นแบบ manual ทั่วไปนะครับ ปรับบิดธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับ คันเกียร์เป็นยูริเทนเป็นยางนะฮะ หัวเกียร์เป็นยางนะครับ มีการขับขี่ให้เลือก ดี สาม สอง หนึ่ง นะฮะ ก็ สอง หนึ่ง ก็เป็นเกียร์ต่ำเอาไว้ลงทางลาดชันใช้ระบบ Engine Brake นะฮะ จะได้ไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยเดี๋ยวเบรกไหม้นะครับ เบรกมือเป็นแบบธรรมดาที่วางแก้วน้ำนะฮะ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็มีปลั๊กชาร์จแบตให้หนึ่งตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้อ่ะก็มีฟังก์ชันให้เท่านี้แหละหมดแล้วนะสำหรับรุ่นเริ่มต้น มันมีให้แค่นี้จริงๆนะฮะ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะฮะของรถยนต์รุ่นปัจจุบันนะฮะสำหรับรุ่นเริ่มต้นก็มีถุงลมนิรภัยมีเครื่องเล่นซีดีอะไรต่างๆ มีให้แค่นี้นะครับ ส่วนเก๊ะใส่ของเนี่ยก็มีทางด้านบนและด้านล่างนะครับ สามารถใส่ของได้กระจุกกระจิกนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้มีขนาดใหญ่ มันมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กนะฮะ วางของได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็มี สอง ชั้นนะครับ อันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลเนาะ ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับ HONDA Jazz คันนี้นะ เดี๋ยวเราออกไปสรุปกันด้านนอกครับ สำหรับเจ้า HONDA Jazz คันนี้นะครับผมถ้ามองในเรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะ มันอเนกประสงค์มากๆนะครับ เบาะด้านหลังสามารถพับได้หลายรูปแบบนะฮะตามการใช้งานของคุณเลยนะครับผม ส่วนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมีให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะ ถ้าเป็นรุ่นที่ท็อปกว่านี้เนี่ยเป็นรุ่น V ก็จะมี multifunction นะ ถ้าเป็นรุ่น เอส วี มันก็จะมี Paddle Shift มาให้นะครับผม แต่เรื่องระบบพวก Air Auto อะไรไม่มีนะ ตัวท็อปสุดก็ไม่มีนะสำหรับโมเดลนี้นะครับ และสิ่งหนึ่งนะฮะของเจ้าคันนี้เนี่ยข้อดีก็เลยก็ที่ได้มานะ ข้อดีนะ ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กยางใหม่นะครับ แล้วก็ด้านในเป็นเบาะหนังที่หุ้มมานะฮะ อันนี้ก็คือข้อดีของเจ้าคันนี้ถ้าซื้อไปก็ได้ของแต่งพวกนี้ไปเลยนะ แต่ข้อที่ต้องคิดนะครับผม เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันติดแก๊ส LPG มานะฮะ ถ้าท่านใดไม่ชอบแก๊สเลยเนี่ยก็ก็ลองตัดสินใจกันดูอีกทีนึงเนาะ เผื่อจะจะชอบนะ เผื่อว่าจะชอบแบบรถที่มี สอง ระบบนะ ประหยัดน้ำมันดีนะครับผม คันนี้นะครับปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ผ่อนไม่เกิน หกพัน นะ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูมห้างสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะครับ และย้ำกันอีกทีหนึ่งคันนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะ ทั้งเรื่องสีเรื่องริ้วรอย เรื่องภายในนะ อย่าทำความสะอาดให้เก็บให้เนียบๆเลยนะ คุณมาเห็นรถอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าสวยใสคุณดูไม่ออกเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามชมกันไว้นะ กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะ จะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ